ครับ สวัสดีครับ FaithThaiStory ดอท คอม นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะ ผมก็ นำวัตถุมงคล มาโชว์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้เป็นรุ่นที่หายากอะไรนะ เพียงแต่ว่า ผมคิดว่าวัตถุมงคลเนี่ย ของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อวิริยังเนี่ย เป็นวัตถุมงคลที่มีคุณค่าแล้วก็น่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ แล้วก็ มีให้บูชาที่วัดเนี่ยอยู่ได้หลายรุ่นด้วยกันนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นเหรียญฉลองพระอุโบสถนะ เป็นเหรียญใบเสมานะครับ อายุครบ หนึ่งเอออายุครบ เก้าสิบ ปีนะครับ ของหลวงพ่อวิริยังนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านก็อายุ เก้าสิบหก ปีแล้วแหละนะ ก็สร้างเมื่อพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี่เองนะครับ ผ่านมาไม่นานนี้เองนะครับ ก็จะมาพร้อมกล่องนะครับ วัตถุมงคล ของหลวงพ่อวิริยังเนี่ยที่วัดเนี่ยราคาไม่ได้แพงนะ อย่างองค์นี้น่าจะประมาณหนึ่งร้อยบาทเองนะครับ แต่ทีเนี้ยเรื่องความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เรื่อง พุทธคุณต่างๆนะผมก็มั่นใจนะว่าของหลวงพ่อวิริยังทุกๆองค์เนี่ย ที่ได้รับอนุญาตจากหลวงพ่อแล้วเนี่ย น่าจะมีพุทธคุณสูงด้วยนะครับ เนื่องจากว่าหลวงพ่อวิริยังเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่กงมา แล้วก็หลวงปู่มั่น ซึ่งอุปถากหลวงปู่มั่นเนี่ยนานถึงสี่ปีด้วยกันนะครับร่ำเรียนวิชาสมาธิจากหลวงปู่มั่นเนี่ย แบบ แบบแทบจะหมดเลยนะครับ ก็คือรู้รู้รู้ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งหลวงพ่อวิริยังเนี่ยก็ปัจจุบันท่านก็อายุถึงเก้าสิบหกปี แต่ท่านก็ยังเป็นครูสอนธรรมะอยู่นะครับ แล้วก็สอนไปทั่วโลกด้วยนะ ไม่ได้สอนเฉพาะประเทศไทย นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องนะ นะครับ เป็นแบบใบเสมานะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นองค์ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ เป็นใบเสมาก็เป็น นี่รูปด้านหน้านะครับ ของหลวงพ่อวิริยัง ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นเลขไทยนะ เก้าสิบ ปีนะครับ วัดธรรมมงคล สองห้าห้าสาม นะฮะ ก็คือผมก็อยากแนะนำนะครับ วัตถุมงคล ที่ดีๆนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเช่าวัตถุมงคลที่มีราคาสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินทุนอะไรเลยเนี่ย ถ้าเกิดจะเก็บไว้เป็นที่เก็บไว้เป็นที่บูชาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ แบบถูกๆและดีอ่ะมันมีอยู่นะครับ ซึ่งหลวงพ่อเนี่ยก็ได้สร้างออกมานะครับ แล้วก็เป็นการทำบุญกับหลวงพ่อด้วยนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยก็ต้องใช้ทุนทรัพย์ต่างๆในการเดินทางต่างๆ แล้วก็สอนสมาธิ จนถึงปัจจุบันนี้นะ ก็ผมขอฝากรุ่นนี้ไว้นะครับผม ก็ที่วัดธรรมมงคลเนี่ยยังมีเหลืออีกเยอะเลยนะ ไม่ต้องไปหาเช่าอะไรแพงๆ แล้วถ้าเกิดว่า จะ ให้มั่นใจเนี่ยไปที่วัดดีกว่านะครับ ก็อยู่ไม่ไกลนะ ก็ลง สถานี บี ที เอส นะครับ ปุณณวิถีนะครับ แล้วก็ นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้าไปนิดเดียวเองนะ ก็อยู่แค่กรุงเทพนี่เอง โอเคครับ สวัสดีครับ